กับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมก็วันนี้อยู่กับช่องผมอีกเช่นเคยนะแล้วก็ จะ ไปหาบ้าน เอ็น พี ซี นะผมนี่คือบ้าน เอ็น พี ซี ผมผมตอนนี้ผมเพิ่งมาอัดตอนที่ผมเจอนะ โอเคไปดูกัน ผมว่าจะเอาชีวิตรอดอยู่โอเคผมเอาชีวิตรอดนะ ว่าจะสร้างบ้านแถวตรงไหนที่นึงนี่แหละ โอเคไปดูกัน หมู่บ้านร้างเหรอ ไม่หมู่บ้านร้างทุกคน เป็นหมู่บ้านร้าง นี่ข้าวละ ข้าวละ หรือจะเรียกถ้ามาปล้น ก็ได้นะ เพราะเพราะผมมาปล้น โอเค พาเข้าทางนี้เนี่ย ไม่มีอะไร ฟักทอง เสียงอะไร โอ้ชิต อนุญาตปล้นหน่อยละกัน ไหนๆมันก็เป็นล้างละ ใกล้มืดแล้วแหละ นอนตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ผมจะนอนตรงนี้เลยแล้วกันทุกคน ตรงที่ไม่มีไฟแหละดีแล้ว เดี๋ยวผมจำไม่ผิดนะ โอเค จากนั้นพอเรา เราก็ นอนแล้วครับผม โอเค เราก็นอนไปเลยพอตื่นมา เตียง ฟักทอง ปล้นต่อ ขโมยฟักทองให้หมดเลยนะ ขโมยบางอันเพราะว่า ผมต้อง เผื่อเก็บด้วย ปล้น ปล้นนะคะ ปล้นไปเลย เอาไปเลย